สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในสื่อประชาสัมพันธ์อำเภอกู่แก้ว สาม จัดทำและเรียบเรียงโดยพัฒนาชุมชนอำเภอกู่แก้ว ดำเนินรายการโดยน้ำผึ้งถิ่นศิลคุณค่ะ ในคลิปที่สามนี้นะคะ น้ำผึ้งอยากจะแนะนำบุคคลสำคัญในอำเภอกู่แก้วอีกสองท่าน ที่มีบทบาทอย่างมากในการบริหาร ประสานงาน และร่วมกับชาวบ้านเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆในอำเภอกู่แก้ว ท่านแรกคือ คุณวันธนาไพศาลพันธ์ สาธารณสุขอำเภอกู่แก้ว ไปพบกับท่านกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวันธนาไพศาลพันธ์สาธารณสุขอำเภอกู่แก้วนะคะ ในส่วนของสาธารณสุขอำเภอนะคะ ในส่วนที่รับผิดชอบของเราจะดูในเรื่องของงานส่งเสริมป้องกันและฟื้นฟูสภาพกับประชาชนชาวอำเภอกู่แก้วประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน คนนะคะ ส่วนนี้เราจะดูแลนะคะในทุกด้านโดยมี ตัวหลักนะคะ ผู้ช่วยเราที่สำคัญก็คืออสมที่ช่วยดูช่วยรพสตทุกแห่งนะคะ ห้าแห่งในอำเภอกู่แก้วที่ดูแลประชาชนนะคะ และส่วนหนึ่งนะคะเราก็จะมี แพทย์ทางเลือกให้กับชาวบ้านนะคะ เราตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการช่วงการขึ้นทะเบียนหมอพื้นบ้านนะคะ เรากำลังสำรวจว่าในชุมชนเรามีหมอพื้นบ้านทั้งหมดกี่สาขาที่ดูแลชาวบ้านช่วยกับเรา ในในส่วนนี้นะคะ ส่วนอสมก็จะดูแลในการป้องกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอสมจิตอาสานะคะ จิตอาสาในเรื่องของปราบลูกน้ำยุงลายในการป้องกันโรคไข้เลือดออก จิตอาสาโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งกำลังเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อสมจะเป็นอสมจะเป็นตัวหลักนะคะในการขับเคลื่อนช่วยกับเจ้าหน้าที่ทุกท่านในรพสตทั้งห้าแห่งค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่นับว่าเป็นพลังสำคัญและมีบทบาทเป็นอย่างมากในอำเภอกู่แก้วนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองอิน เราไปพบกับท่านนายกกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบุญเลิศสวัสดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองอิน ตำบลโนนทองอิน ถิ่นสมุนไพรธรรมะดูแลใจสมุนไพรดูแลกาย มีพื้นที่ ห้าสิบหกจุดห้า ตารางกิโลเมตร เขตปกครอง แปด หมู่บ้าน มีประชากร สี่พันหกร้อย กว่าคน โนนทองอิน ถิ่นสมุนไพร ธรรมะดูแลใจ สมุนไพรดูแลกาย เรามีวาระในการพัฒนาพื้นที่ของเรา นะครับ เรามีคลังของ คลังสมุนไพรก็คือป่าดงกกผึ้ง มีเนื้อที่ หกร้อย หกร้อย กว่าไร่ มี มีสมุนไพรอยู่ที่นั่นสองร้อยกว่าชนิดซึ่ง เราขึ้นบัญชีจาก มหาลัยชีวิตแล้วก็ทาง ปราชญ์ชาวบ้านมาสำรวจนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าชนิด ตำบล ของเรานี่ ตรงนี้นะครับเรียกว่า ป่าดงกกผึ้ง มีพื้นที่ประมาณ หกร้อยกว่าไร่ แล้วก็มีอะไร ที่โดดเด่นสำคัญมากมายนะครับมีความเป็นมาที่ อัศจรรย์อยู่หลายเรื่องนะครับ ก็ จะให้ท่านปลัดได้อธิบาย เกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็ เรื่องต่างๆเกี่ยวกับป่าดงกกผึ้งให้ ท่านได้ ฟังนะครับ เชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับผมชื่อนายสุมานิตวงดี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนทองอินนะครับ ซึ่งมาอยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบสามปีแล้วนะครับก็ค่อนข้างเข้าใจป่าตรงนี้ครับป่าตรงนี้มันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะครับในแถวนี้นะครับ มีหน้าที่ก็ตามที่ท่านนายกนำเรียนนะครับเป็นป่าที่ประกอบไปด้วย ป่าไม้ที่ทรงคุณค่าเช่นไม้พะยูงครับไม้ประดู่แล้วก็เป็นป่าไม้ที่ ใครว่าเป็นป่าไม้ที่มีเสน่ห์ที่เต็มไปด้วยสมุนไพร ซึ่งในวันที่หนึ่งที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีทางคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยชีวิตนะครับซึ่งนำนัก หมอหมอยาพื้นบ้านจากอำเภอกระนวนมามาสำรวจเดินเดินวอล์กมือดูสำรวจ ก็ปรากฏว่าพบสมุนไพรค่อนข้างเยอะครับร้อยกว่าชนิดเกือบสองร้อยชนิดซึ่งเป็น เป็นสมุนไพรที่ใช้ในสมัยโบราณซึ่งตรงนี้มันก็เชื่อมโยงกับ อโลคยาศาลาซึ่งเป็นวัดกู่แก้วรัตนารามในสมัยพระเจ้าชัยมรที่เจ็ดเมื่อปีหนึ่งเก้าหกสองถึงหนึ่งเก้า เจ็ดสี่ถึงเจ็ดเก้าประมาณแปดร้อยเก้าร้อยปีมาแล้วนะครับซึ่งอโลคยาศาลาที่วัดกู่แก้วรัตนารามก็เป็น เป็นอโลคยาศาลาซึ่งใช้เป็นที่ปฐมพยาบาลคนในสมัยนั้นนะครับพระเจ้าสมัยพระเจ้าชัยมรที่เจ็ด ซึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแห่งนะครับทั่ว ทั่วประเทศทั้งเขมรทั้งไทยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าถนนจากกัมพูชามามาที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนแห่งแห่งความเป็นมิตรภาพ ของคนสมัยนั้นนะครับ ทีนี้ ถ้า วัดกู่แก้วรัตนารามเป็นอโลคยาศาลาแล้วเอาเอาสมุนไพรไปรักษาคนในสมัยนั้นสมัยโบราณแปดร้อยเก้าร้อยปีมานั้นเราก็มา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 พิจารณาดูว่ารอบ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 วัดป่า วัดวัดกู่แก้วรัตนาราม มันก็ไม่ค่อยมีสมุนไพรที่ที่ค่อนข้างเด่นชัด อ่าทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้ ทิศทิศตะวันตกทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือมันไม่มีสมุนไพรเราก็เลยมองมาทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งเป็นพื้นที่ของตำบลโนนทองอินประกอบไปด้วยป่าดงกกผึ้ง แล้วก็ป่าดงแก้วรังสีซึ่งมี หนึ่งพันสองร้อย ไร่ แล้วเรามาสำรวจดูแล้วก็มีสมุนไพรค่อนข้างมากเราก็เลยอนุมานว่า พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่มีอารยธรรมร่วมสมัยกับพระเจ้าชัยมรที่เจ็ด ซึ่งเป็นเสน่ห์ซึ่งบรรพบุรุษของพี่น้องชาวตำบลโนนทองอินได้หวงแหนรักษาส่งทอดมาให้ลูกหลานจนถึงทุกวันนี้นะครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับป่าดงกกผึ้ง ป่าดงสีเสียด แหล่งผลิตสมุนไพรให้กับอโรคยาศาลาในสมัยพระเจ้าวรมันที่เจ็ด ยังมีเรื่องราวให้เราศึกษาอีกมากมาย พบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้า วันนี้น้ำผึ้งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ